บ้านแคปซูลที่มีครบจบในหนึ่งหลังในพื้นที่น้อยแต่ฟังก์ชันจัดเต็ม พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 28 ตารางเมตร โต๊ะ เตียง โซฟา ของเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัว บอกเลยแค่พูดเฉียวตู้เฉียวตู้ ไฟในบ้าน เครื่องปรับอากาศ ผ้าม่าน ซันรูฟก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว
ตู้เฉียวตู้
我在听。
开灯。
เปิดบ้านรับแสงแบบคนรักธรรมชาติ แต่กันร้อนเต็มที่ ส่วนกระจกใช้แบบ 2 ชั้น แถมกัน UV แถมดีไซน์โปร่งสบาย แดดแรงแค่ไหน บ้านบอกมาเลยแม่พร้อม แอร์เย็นทั่วถึงไม่ต้องวิ่งหามุ้งระบบแอร์อัจฉริยะกระจายอากาศดี เปิดแอร์ 5 นาที เย็นจนคิดว่าหลุดไปที่เกาหลีซะแล้ว ประตูเป็นระบบดิจิตอลลืมกุญแจได้แต่ห้ามลืมรหัสผ่านนะ รหัสเป็นวันเกิดแฟนปลอดภัย 2 ต่อ ลืมรหัสไม่ได้แน่นอน วัสดุที่ใช้บอกเลยดีเวอร์ ด้านนอกเป็นแผ่นอลูมิเนียมอัลลอยเคลือบด้วยฟลูออโรคาร์บอน ทนต่อการกัดกร่อน ทนต่อสภาพอากาศ ปลวกเดินผ่านยังกลัวเสียราคาเลย